เอฟ ซี ซื้อให้พี่
อืม
แล้วเป็นไง
อืม
ไหน พี่หน้าสตรอเบอรี่นะ แกให้ฉันบ้า
เอาอันเดียวไม่เอาอย่าเอาเยอะเดี๋ยวกูไม่ได้แดก
แล้วของฉันล่ะ
ไม่ให้ให้ใช่ป่ะ ให้ใช่ป่ะ เต็มใจให้นะ เต็มใจให้เพื่อนเปล่า
นี่กินไหมล่ะ
อ่ะถ้าเพื่อนให้เพื่อนก็จะกิน
กินสิ
โอเค อันนี้นะ ขอได้ไหม
เอาไปดิ
ขออันนี้นะ
เอาไปดิ
อย่าโกรธนะ เอาแล้วนะ
เออ
ไปแล้วนะ
อือ
ไปปิด
เอาแล้วฉันล่ะ
ปิดแล้วก็ไปเก็บทางนู้น
กูรำคาญ ไม่
<laughs> อะไรทำไมเธอไม่มีความเท่าเทียมกันเลยอ่ะสองมาตรฐานนะเราอ่ะ
ก็กูกูยังไม่ได้กิน
เคน
โอเค
เอาเอาไม่กินเดี๋ยวอ้วน ให้คืน
เอาไปดิ
ไม่เอาหรอก ขอบคุณนะคะเพื่อน
ไม่เป็นไรจิ๊บ
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรทีม <laughs> โอ้โหเย็นชาเหลือเกิน ทนุถนอมมากดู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 
ให้เวลาเขาอารมณ์ดีเขาก็ให้
เวลาอยากให้ก็ให้
เวลาอยากให้เขาก็ให้ แต่ถ้าเวลา
เมื่อก่อนก็ซื้อให้แกแบบนี้แหละ
ใช่เหรอเอ็นดูนะนางเอ็นดูกล่องนาง
ทั้งกล้วยทั้งขนมจีน ทั้งเอาหมดต่างอย่างนั่นแหละ
แล้ว
คนขายเรื่องเยอะ
อ๋อ
มันนี่ค่ะมากินเลย
ตลอด
เหรอ
ค่ะลูก
ถามนู่นถามนี่ปวดหัว
ทำไมเธอทำน้ำโค้กหก
แล้วเรียบร้อย
หก
เปื้อนไหมนะ
อะไรอ่ะ
ไม่เปื้อนแก
บอกโคกมันเฮียครับ
โอ้
เอาเสื้อผ้าเก็บไว้ในถุงเร็วๆ
เอาถุงมาเอาถุงมาเอา